อ่าสวัสดีนะครับ วันนี้สักนะสั่งกอพามาดูตู้ที่บอกว่า กรีนวอลแม่งขึ้นกันจนลองขอชีวิตอีกแล้วนะ ตู้นาโนใบนี้นะฮะ กรีนวอลมันขึ้นไวจริงๆนะ เดี๋ยว จะเห็นเลยนะว่าตะกอนข้างล่างเยอะนะครับ เยอะมาก ตะกอนนะเว้ยดูนะครับ ดูนะเว้ยดูนะเว้ยซูมเข้าไปให้ดู ตะกอนขี้ปลานะเว้ยสีดำนะเว้ยไม่ใช่สีเทา สีดำนะครับ ไอคนที่บอกว่าตั้งตู้มาไม่กี่เดือนบอกแล้วมีตะกอนขี้ปลาสะสมในดินเนี่ย ไอที่มันตั้งตู้มาเดือนหรือสองเดือนหรือสามเดือนเนี่ยแล้วมาบอก เฮ้ยดูดีๆนะเว้ยสีอะไรนะฮะ ดูดีๆนะเว้ย <laughs> บอกตรงใบให้แค่นี้ สีอะไรสีดำหรือสีเทา นะขี้ปลาบ้านไหนเป็นสีเทา ดูดีๆ เออ นะเราเข้าใบได้แค่นี้นะครับ ใบมากกว่านี้ก็เกรงใจ กองแขวนนะครับอย่างที่บอกนะวางตู้กองแขวนมันก็ไม่ได้ว่ามันเหมาะไปสักกับสักทุกตู้นะฮะ ต้องอย่าลืมว่ากองแขวนพลังมันก็มีแค่มีแค่นั้นนะฮะแล้วตู้นี้เป็นตู้ที่มันสูง ตู้นี้มันสูงนะสูงกว่าปกติไซส์ปกติพอสมควร จะให้มัน มันก็เลยเป็นตะกอนอยู่ข้างล่างกันแหละนะ ถ้าให้พูดง่ายๆก็คือมันโฟไม่ไม่ไม่ ไม่ทั่วตู้นะครับมันก็เลย อันนี้อนูเบียสอนูเบียสอะไรไม่รู้นะตอนแรกเขาบอกนานาพิตตี้ ดูไงแม่งก็นานาธรรมดาวะ <laughs> นั่นแหละ นะ ซื้อไข่มาวะจำไม่ได้รู้แต่มันไปอยู่ในตู้ก็เลยหยิบหยิบมาแล้วก็เอามาจิ้มตู้นี้แล้วกันเพราะมันไม่ค่อยมีของนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนกองนะครับไปเป็นซันซันตัว จากกองยี่เขียวตัวนี้นะจะเปลี่ยนไปเป็นซันซันแล้วนะครับเพราะว่าดูท่า ต่อไปมันไม่น่าจะไหวว่ะ นะเดี๋ยวขอปีนเข้ามา สายกองมันอยู่ไหนวะ อ่ะปิดไฟก่อน เดี๋ยวเราจะ maintenance กัน นี่ขนาดเราต่อท่อกรองลงไปสุดแล้วนะครับมันก็ยังไม่โฟมันก็ยังไม่พอนะฮะ ดังนั้นบางทีนี่มันก็ต้องดูข้อจำกัดด้วยนะครับว่าตู้ถ้ามันไอ้นี่เกินบางทีกองแขวนมันก็เอาไม่อยู่เด้อ นะ คือมันมันก็ใช้ได้แต่ว่ามันบางตู้มันก็ไม่ได้เหมาะนะครับ ก็ต้องดูเป็น ดูเป็นไอ้นี่กันไปนะ นี่ปลามันแค่สิบตัวเองนะ ปลากัดอันนี้เอาออกไปก่อนชั่วคราว เพราะว่าเอากุ้งมาใส่ ขืนปลากัดอยู่นะจ๊ะกุ้งหายทั้งตู้ ไอ้ โดนดูดลงไปดีว่าดูดอยู่ในถัง เนี่ยตะกอนมาอยู่ข้างล่างเต็มเลยอ้อยอ้อย เว้ยกุ้งก็เยอะชิบ อันนี้ใส่ ปุ๋ย เอ พี ที ไปนะครับ โรทาร่าโคโลราต้ามันก็แดงเลยนะ เพิ่งได้มาก็ไม่นานอ่ะปุ๋ย เอ พี ที เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำเยอะหน่อยนะเพราะว่าตะกอนเยอะมาก ยังไม่นับที่มันอยู่ในเฟิร์นนะครับอันนี้นี้แค่ตะกอนที่มันตกอยู่ตามพื้นนะฮะ เอาโดนกุ้งดูดไปอีกแล้วเดี๋ยวค่อยไปตักออกนะฮะไม่เป็นไร ยังง่ายเพราะมันอยู่ในถัง เวลาทำอะไรตู้เล็กดูดใส่ถังนะครับจะง่ายกว่านะครับ จะได้ไม่ต้องกลัวเรื่อง เพราะจริงๆรักน้ำตู้เล็กมันไม่ได้รักง่ายยากอะไรนะเมื่อกี้เราก็รักนิดแป๊บเดียวเราก็รักได้แล้วไม่ได้เอาปากดูดด้วยนะ นี่รักเฉยๆนะครับ แล้วก็อุดเอาน้ำเข้าท่อไปนิดนึงแล้วเราก็อุดนะครับแล้วเราก็พลิก พลิกให้น้ำมันร่วงลงมา มันก็ ก็ได้เลยนะฮะ ต้องแต่ต้องหัดต้องหัด ทำรอบแรกๆอาจไม่ติดแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะจับจังหวะได้เองนะครับไม่ยาก เอามืออุดอย่างนี้ก่อนไง แล้วก็ถ้าให้น้ำมัน ให้น้ำมันเข้ามาสักประมาณอย่างเงี้ย นะแล้วก็ ให้มันให้มันเข้ามาอย่างเงี้ยเราเราพลิกมาด้านเนี้ยเราเราก็ปล่อยมือน้ำก็จะไหลไปเลย เนี่ยน้ำเกือบหมดตู้เลยวะ ตะกอนมันยังไม่หมดเลย นะตะกอนมันยังไม่หมดเลย เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกองสันๆนะครับสันๆตัว น้ำดูดมานี่ ซกมกใช้ได้ ซกมกใช้ได้อยู่ อันนี้น้ำประปาเพียวๆเลยนะครับไม่ได้ผ่านกรองอะไรเลยนะฮะ แต่มีถังพักอยู่แล้วนะ ไปเปลี่ยนน้ำมาปุ๊บแม่งขุ่นกว่าเดิมป่ะวะเทเทลงไปแล้วมันตะกอนออกมา รุนแรงไปนิดนึง คือที่มันแคบอะนะ ต้องเข้าใจนะครับขออภัยด้วย โคโลราต้ามันก็แดงอยู่นะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราซูมให้ดูนะครับ พวก พวกไม้ข้ออย่างไอเนี้ยอันนี้ลอยไว้เฉยๆด้วยนะไมยราบกับ ไอ้เจ้าเนี่ยอะไรนะซามูรัสแดงนะครับ ลอยเฉยๆ ไม่มี stand-in ไม่มี stun นะฮะ โหตะกอนโคตรเยอะเลยว่ะ อันนี้แบบโนคัทเลยนะเนี่ย แต่ไข่น้ำห้อยแห้งไปละ น่าจะไม่รอด ไข่น้ำน่าจะไม่รอด สงสัยต้องซื้อพวกปลากินตะไคร่มาเพิ่มด้วยนะฮะ พวกหอยอย่างเดียวเอาไม่อยู่ อืม อ่ะ อันนี้ไฮโกไฮโดโคไท มันก็เลื่อยไปเรื่อยของมันนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นกองตัวนี้นะครับ ซันซัน ซันซันตัวเนี้ย เดี๋ยวไปเติมน้ำใส่กองก่อน ไม่งั้นใช้ไม่ได้ พอดี พอดีถอดออกจากตู้นู้นมา ตู้อื่นมาพอดีนะครับ ว่างอยู่ เราก็เลยเอามาติดตั้ง ได้ไม่ต้องไปซื้อเพิ่ม เติมน้ำเต็มแล้ว เดี๋ยวเราก็ เอาไป มันก็น่าจะได้อยู่นะ ไม่น่ามีปัญหาอะไร ไอรุ่นเสี่ยวลี่นี่โอเคอยู่นะครับ ถ้าเป็นไอรุ่นสีดำเนี่ยเจอปัญหาอยู่ดีอากาศเข้ามาหลายตัวแล้ว ก็เลยไม่ได้ใช้เลยนะ ใช้แต่ตัวตัวตัวขาวเนี่ยแหละนะครับ ตัวเสี่ยวลี่ เดี๋ยว มันแคบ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  แคบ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  ต้องขยับไฟด้วยวะ ขยับไงดีวะ สวยแล้ว ไอเฮลิออสอันนี้มัน ขยับได้อีกป่าวะ ไม่เฮลิออสอะ เฮลิออสขยับได้แต่ว่า มันต้องยืดขาสั้นๆออกมา แล้วมันยืดได้ปะวะ ต้องยืดมากี่เบอร์ ต้องดูว่ามันติดไหม ไม่งั้นต้องเอาเฮลิออสออกก่อน เดี๋ยวปิดไฟแป๊บนะครับ เดี๋ยวต้อง จะสายมันจะได้ไม่นี่กัน ได้ไหมเนี่ย ฮึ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  ไม่ได้เฮ้ย ติด <laughs> ติด ติดว่า จะเลื่อนไปเพื่อ จะเลื่อนไปเพื่อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันจะต้องมีที่ติดไฟได้นั่นแหละนะ อาจจะไม่ตรง อืม จบ จบนะครับไม่ต้องไม่ต้องไอ้นี่กัน โอ้ยเดี๋ยว ปีนเข้ามา เสียบก่อน อืม เออ เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวเปิดกอง อ่ะเราก็จะเสียบกองแล้วนะ อืม เออน้ำโฟขึ้นเยอะเลย <laughs> น้ำโฟขึ้นเยอะนะครับตอนแรกน้ำมันไม่ค่อยโฟทั่วตู้นะฮะ แรงไปปะวะ แรงดูแรงไปนะ แต่ก็เดี๋ยวก็เบาเองอะครับเดี๋ยวก็เบา เอาให้มันโฟทั่วตู้ดีกว่า นะ อันนี้ก็ติดเป็นหัวลดแรงดันน้ำมาแล้วนะครับก็โอเค ตู้เลบีข้างๆนี่น้ำยังไม่ได้เติมเลยนะเนี่ย มีกุ้งอยู่น้อยนึงยังไม่ได้ไปซื้อเพิ่มเลย เดี๋ยวลองยาฆ่าหอยไดแม็กให้นะครับตู้นี้กับกุ้ง รอรอมาก่อนน่าจะมาประมาณกลางเดือนนะครับกลางเดือนกลางเดือน อ่าฆ่าหอยของไดแม็ก ตอนนี้กำลังเป็นกระแสอยู่นะฮะ เป็นกระแสอยู่ ก็น่าจะดีนะ จริงๆบางของบางอย่างของไดแม็กก็ใช้อยู่นะครับ ใช้อยู่ อ่ะ ไฮโดรโคไท เลื้อยเลื้อยไปเรื่อย อ่ะจิ้มจิ้มไป เอ่อต่อไปก็คงไม่ค่อยมีตะกอนสะสมมากเท่า เมื่อก่อนแล้วล่ะนะ เดี๋ยวต้องรอปลามันปรับตัวสักพักนะครับ รอปลามันปรับตัว นี่เอาปลากัดออกไปแล้วก็ไม่เป็นไรพวกนีออนเดี๋ยวมันก็ได้แหละนะ สักพักน้ำคงใส วัวเปรู อืมเดี๋ยวลงปลาแพะปิกมี่ได้แล้วนะครับคราวที่แล้วลงปลาแพะเราไม่ค่อย work ต้องย้ายออกอยู่แล้วไม่ ไม่ค่อยดีนะเพราะน้ำมัน flow ไม่ดีอ่ะเป็นกอง เป็นกองไอเนี่ยเป็นกองแขวนนะฮะ ตอนนี้น้ำ flow ดีแน่นอน น้ำ flow ดีแล้วนะ เดี๋ยวลงปลาแพะเล็กๆเอานะครับ ต้นไม้โอเคอยู่ อันนี้เริ่มใช้ปุ๋ย เอ พี ที อย่างเดียวแล้วนะครับ ทดลองทดลอง โอทาร่าก็มัดกับวาบิ ก้อนดินพันเหมือนวาบิอะไรแล้วก็โยนลงไปเลย ก็ขึ้นนะ ไอ้พวกนี้อืดกว่า บูเซบนี่ก็เอามาวางเฉยๆเลยนะ ซามูรัสกับไอ้เนี่ย เอ่อไฮโกฟิล่าพินาติฟิด้าเนี่ย นะก็วางไว้เฉยๆเลยนะครับ ไม่ได้อะไร กุ้งนี่ก็ไปลื้อมาจากตู้อื่นมาโยนไว้ หอยก็น่าจะอาการดีขึ้นมีบางบางทีอะใส่พวกหอยหอมแดงไปแล้วอะมันมันเดินออกนะฮะแสดงว่าน้ำมันมันไม่ค่อยไม่ค่อยดี กองมันน่าจะเอาไม่ค่อยอยู่นะฮะ คือตู้สูงมากเกินไปบางทีกองแขวนก็เอาไม่อยู่เหมือนกับเหมือนว่ามันไหลไหลข้างบนอย่างเดียวข้างล่างไม่ค่อยเวียนนะ อันนี้เห็นเลยว่าฟองอากาศมันลงมาถึงนี่ อันนี้น่าจะตัวเล็กสุดมั้งนะ มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ แต่ก็จำไม่ได้แล้วซื้อซื้อมานานแล้วอะนะ เหลือเหลืออยู่เราก็เอามาใช้ดีกว่าเอาไป วางเฉยๆ โอเค เริ่มเริ่มไอ้นี่แล้วครับแต่ว่าไฮโกตัวไมยราบเนี่ยเดี๋ยวเราต้องตัดใบทิ้งเนี่ย เล็มให้มันเล็กๆนะฮะ เล็มให้มันเล็กๆมันจะได้ดู ตอนนี้มันดูใหญ่เกิน นะ ดูใหญ่เกิน เดี๋ยวเดี๋ยวตัดยอดเลยแหละ เดี๋ยวให้มันแข็งแรงกว่านี้สักพักหนึ่งนะ ให้มันอยู่ในตู้นี้นานขึ้นอีกสักพักแล้วก็ตัดยอดเลยแล้วก็ตัดใบใหญ่ๆเนี่ยทิ้งแล้วให้มันขึ้นเป็นฝอยๆออกมานะครับ ก็น่าจะดีขึ้นนะฮะ โอเค วันนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วนะเดี๋ยวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะฮะ นี่แหละถ้ากรีนวอลมันติดนะฮะ ขัดกันจนแบบนี้แหละ มันเมื่อเมื่อคลิปอาทิตย์ที่แล้วมันเพิ่งขัดไปใช่ไหมนี่ก็นี่ขัดนี่ขัดแล้วอะขัดอีกแล้วอะนะฮะ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ